ครับสวัสดีครับผมตอนนี้ทีมงานใต้เต็กตึงนะฮะ มาถึง พื้นที่ฮะหน้างาน เราเตรียมตัวจะเอาเรือลงฮะ เอาเรือมาสองลำพร้อมกับทีมงานของพี่เปิ้ลนาครนะฮะตอนนี้พี่เปิ้ลนาครเนี่ยเอาเจ็ตสกีเข้าไปข้างในหมู่ 12 ฮะเอาเข้าไปก่อนแล้วครับตอนนี้เราอยู่ที่พื้นที่หมู่ 7 ของอำเภอเชียรใหญ่นะครับ ก็ทีมงานใต้เต็กตึงจากสำนักงานใหญ่นะครับพร้อมด้วยเรือฮะจำนวน2ลำตอนนี้เรากำลัง เตรียม น้ำกันนะฮะ อันนี้บรรยากาศสดๆนะครับจาก หน้างานเลยครับผม แล้วเรากำลังจะเอาเรือลงนะฮะ นี่ครับ นะครับที่พื้นที่จุดนี้นะครับเป็น หมู่ที่ 7 นะฮะ อำเภอเชียรใหญ่ครับ ส่วนเจ็ตสกีของพี่เปิ้ลนาครเนี่ย เข้าไปที่หมู่ 12 ข้างในครับเข้าไปข้างในแล้วครับ เดี๋ยวทีมงานจะของใต้เต็กตึงเนี่ยกำลังจะนำเรือนะครับลงเพื่อจะ standby รอ เสริมทีมให้กับพี่เปิ้ลนาครนะครับ เพราะว่าเจ็ตสกีของพี่เขาก็ใส่อะไรได้ไม่เยอะครับเดี๋ยวเราจะเอาเรือเราช่วยกันนะฮะ นี่ครับนาเก้าครับนาเก้านาเก้าครับมาครับนาเก้าครับนาเก้าทีมงานนะทีมงาน
โอ้ยได้แล้วได้ได้ได้พอดีเลย
นี่ครับนี่ครับ
ได้ยกเรือลง
นี่ครับ ดูครับระดับน้ำนะฮะผู้ภัยแปลงครับ
นี่งานมาอยู่
นี่ไปพี่ข้อหน้าข้าวนี่ พี่ข้อหน้าข้าวนี่หน้าข้าวเสือนะครับ
นี่ครับให้ดูฮะ
ว่าบ่ได้ย้ายเองมาลงน้ำตั้งตีหยบยับหยบยับอย่างนี้
เนี่ยครับต่อที่ทีมงานครับลง เอาเรือลงนะครับ
น้องโคเบอร์โอเบอร์มูลจีได้ไหมเดี๋ยวเมื่อตี
ข้างหน้านี่ลึกนะครับเข้าไปไม่ได้แล้วครับผม
ตัวกันเนี่ย
ข้างหน้าก็เข้าไปไม่ได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราเอาเรือลงแล้วก็รอเจ็ตสกีของพี่เปิ้ลนาครจะออกมาเรานัดหมายกันประมาณเที่ยงครึ่งนะครับ แล้วก็พอหมดเสบียง เดี๋ยวเราจะรอพี่เปิ้ลมาเดี๋ยวพี่เปิ้ลมาผมถ่ายทอดสดกับพี่เปิ้ลอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ ให้ ได้เห็นก่อนว่า ทีมงานของใต้เต็กตึงนะครับวันนี้เรามาปฏิบัติหน้าที่กัน อำเภอเชียรใหญ่นะครับ นี่ครับ
เดี๋ยวได้เกลือมากันเลย เร่อันนั้นเชือกมัดกว่าตาย
โอ้ขอบคุณมากครับพี่น้องครับโอ้กดไลค์กันล้นหลามเลย นี่ครับเป็นกำลังใจกับพี่น้องใต้เต็กตึงครับวันนี้อีกวันหนึ่งที่เราลงพื้นที่นะครับ อำเภอเชียรใหญ่ครับอำเภอเชียรใหญ่ ตอนนี้ลงเรือนะครับเอาเรือลงน้ำก่อนนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเรา standby
ไอ้นนท์อยู่ข้างล่าง
เดี๋ยวจะมีรถของพี่นนท์อีกคันหนึ่ง นะครับ ภารกิจเพิ่งเริ่มครับคิดว่าวันนี้คงใช้เวลาพอสมควรนะแล้วก็เดี๋ยวช่วงค่ำเนี่ยเราก็ตามด้วยการไปแจกอาหารใน พื้นที่ของอำเภอเมืองต่อนะครับ นี่ครับเอาเรือลงประกอบเครื่องเรือครับ
อันนั้นเดี๋ยวมาได้ทำไมพี่
เมื่อเช้านี่เรามีภารกิจแรกคือการไปตัดต้นไม้นะครับมีต้นไม้ล้มนะครับในหมู่บ้าน ก็ไปกับ คุณนาทีนะครับท่านหัวหน้าแล้วก็พาไปตัดต้นไม้มานะครับ ต่อไปครับเดี๋ยวผมพาเดินไปดูกัน เดี๋ยวสักครู่นะครับพอ ระดับน้ำมันสูงมากผมก็คงจะ ยุติการถ่ายทอดสดก่อนนะครับเพราะว่า ต้องเก็บโทรศัพท์แล้ว ตอนนี้เดินเท้าฮะ นี่ครับสภาพน้ำนะครับตอนนี้เป็นที่ลุ่มนะครับน้ำ ไหลผ่านอยู่ตลอดนะครับด้านขวาเนี่ยจะเป็นสวนปาล์มแล้วก็มีคลองขนาดใหญ่อยู่ นะครับ เป็นป่าเป็นที่รองรับน้ำอยู่นะครับจุดนี้เป็นจุดที่ลุ่ม ข้างหน้าผมนี่จะ มีรถหกล้อที่เป็นรถเสบียงของ ทีมงานของพี่เปิ้ลนาครนะเป็นรถหกล้อที่ใส่ สิ่งของบรรเทาทุกข์นะฮะอยู่ข้างหน้า ตอนนี้ครับเรามีเรือครับ3 ลำทั้งหมดนะครับ
พังมุดเลี้ยวพังมุดเลี้ยว
โอ้โหส่งหัวใจมาล้นหลามเลยใครเอ่ย นี่ครับแฟนคลับครับแฟนคลับใต้เต็กตึงนะครับนี่ครับ
เดี๋ยวมุนออกไอ้ทุกคน
ขอบคุณแฟนคลับใต้เต็กตึงนะครับที่ติดตามผลงานของมูลนิธิใต้เต็กตึงมาตลอด นี่ครับเรา นี่ครับ นี่นักแข่งนักแข่งครับ รถคันนี้เป็นรถกู้ภัย10นะครับกู้ภัย10รถโฟวิน นี่ครับเอามาครับลุยน้ำครับ นี่ครับเอาวันนี้โชว์รถหน่อยโชว์รถหน่อยฮะนี่ครับ กู้ภัย10ครับโฟวินเพิ่งซื้อมาใหม่เอี่ยมเลย นะครับ ก็ใช้ภารกิจลุยน้ำกันโอ้สมบุกสมบันมากครับสุดยอดครับ
เอาลูกไปเร็วไปจับทางนู้น
ครับนู่นอีกทีมนึงครับนู่นอีกทีมก็ไปแล้วครับนู่นอีกทีมไปแล้ว
มาแกงลากันนะเดี๋ยวเดี๋ยวมาต่อยน้อง
เดี๋ยวนี่ก็ไม่ติด
เดี๋ยวกูตายยังกูตายยังโอ้นักแกงเดี๋ยว
เดี๋ยวอุตายก่อนอุตายก่อน
ริมไปนั่นหรอ
ริมอยู่นั้น
ไม่เดี๋ยวไปเร็ว
เจอเดี๋ยวไปแล้วอยู่ในข้างหน้า
ตายเรือที่
โอ้โหถ่ายทอดสดรอบนี้มีหัวใจเยอะมากครับโอ้มีคน นี่ครับ นี่ก็เดี๋ยวเตรียมนำเรือลงนะครับอีกลำหนึ่ง นะฮะเดี๋ยวเราก็จะเข้าพื้นที่ ครับเตรียมเครื่องเรือครับ เฮ้ยนะครับมันรั้วอยู่นะครับ
ยาพี่นะ
ตรง
รถมันรัวเลยนะใครอยากจะไปนะ โอเครถมันรัวเร็ว รถมันแค่เข้าโล
โอ้โหถ่ายทอดสดครั้งนี้หัวใจล้นหลามนะครับ แน่นอนจริง นี่ครับพี่บีทครับพี่บีท ได้ข่าวว่าต้องคนขับคนนี้คนเดียวครับพี่บีท เขาล็อกสเปคว่าพี่บีทที่ขับเรือได้ ครับไปแล้วครับไปแล้วครับ นะครับ ไปแล้วครับหนึ่งลำ นี่ครับเพราะว่า เครื่องเพิ่งซ่อมเสร็จนะฮะเรือ เครื่องเสียครับเมื่อวาน เครื่องอันลำนี้ วิ่งใบพัดหลุดฮะใช้งานหนักมากครับ ก็เพิ่งจะซ่อมกันเสร็จครับก็วันนี้ก็เอามาลองกันเลยฮะ อีกลำหนึ่ง นี่ครับ นี่ครับ นี่ ครับพี่ยีครับพี่ยีนี่ครับโกเล็กครับโกเล็กโกเล็กโกเล็กนี่น้องเอกครับน้องเอกมาช่วยทุกวันเลยครับอาสาเรา
ครับดีได้แล้ว
โอเคลงได้แล้วอีกหนึ่งลำ
ถอยหลังขึ้นทางนี้เพื่อรถไปรอยกลางนิดเพื่อว่ารถ
เอาโกเล็กระวัง เอาไป นะครับได้ครับตอนนี้ลงมาแล้วครับ อ๋อสวัสดีครับทีมสุไหงโกลก โอเคสุไหงโกลกมาเลย งานยังมีอีกเยอะครับที่นคร ก็วันนี้เอาใจช่วยครับทีมบางสะพานกันด้วยครับ ประจวบครับประจวบประจวบ นี่ครับก็บรรยากาศถ่ายทอดสดนะครับ เดี๋ยว เราก็คงจะ ทานอาหารเที่ยงกันสักนิดนึงครับวันนี้ ยังไม่ได้ทานข้าวเลยฮะก็ ดีหน่อยครับน้ำ ค่อนข้างใสครับวันนี้ นี่ครับพี่เปิ้ลเห็นเจ็ตสกีไหม เปิ้ลมาแล้วฮะพี่เปิ้ลนี่เจ็ตสกีพี่เปิ้ลข้างหน้าหนูไหนไหมครับ นี่ครับ เดี๋ยว ยังไง เมื่อเจอพี่เปิ้ลผมอาจจะถ่ายทอดสดอีกสักครั้งนึงนะครับ เดี๋ยวขอบคุณในการติดตามครับแฟนคลับใต้เต็กตึงทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณในการติดตามครับผม สวัสดีครับ